สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับลุงโดจะมาสอน การ จับนะครับจับโค้ด DTC นะครับของ Toyota นะครับ ของ Toyota เรามาเริ่มกันตัว Vigo นะครับวันนี้ขอเปลี่ยนรุ่นนิดนึงนะครับพอดีว่า มีหลายคนขอมานะครับสอน Toyota ผมขอเริ่มตัว DTC ก่อน ปิดโค้ด DTC Toyota นะครับที่ถูกต้องนะครับ ต้องปิดแบบไหนนะครับผม การปิดโค้ด DTC Toyota นะครับ ปิด ถ้าเราปิดเป็นนะครับเราสามารถปิดได้หมดเลยครับปิดได้ยันถึงตัว Vios พวก Toyota นะครับทุกรุ่นนะครับคล้ายกันนะครับใกล้เคียงกัน ผมขออนุญาตเปิด Original File นะครับ สักหนึ่งตัว เป็น353แล้วกัน ตัวนี้จะเป็น Vigo Turbo ธรรมดานะครับรางธรรมดา ตัวไม่มีอินเตอร์นะครับ16 บิต 255 Toyota จะเป็น Low High นะครับ16 บิต 255 Low High นะครับไปที่ 2D นะครับ 2D มาครับเรามาเลื่อนพร้อมกันนะครับ อันนี้ไฟล์จะเป็นเบอร์ 30K 35,300 นะครับผม โอเคเรามาเลื่อนไปพร้อมกันนะครับค่อยๆเลื่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อน นี่นะครับ โค้ด DTC หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับถ่ายรูปไว้ หน้าตาจะเป็นเสาๆอย่างนี้นะครับ เสาๆแบบนี้ เป็นขีดๆถ้าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีเช็คนะครับเรา mark ตำแหน่งก่อนนะครับไปที่ Text กด W ย่อ M ขยายนะครับ ดูด้านล่างขวาให้ได้4นะครับย่อให้ได้4เปลี่ยนจาก255เป็น FF นะครับ255เป็น FF วิธีสังเกตนะครับถ้าเป็นโค้ด DTC นะครับเราจะเจอเลขพวกนี้นะครับ 7E00 เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ 7E00 7C00 อะไรอย่างนี้นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นโค้ด DTC นะครับถูกต้องแล้วนะครับถ้าเราเจอเสาๆเรา mark เราเจอเนี่ยครับ หน้าตาแบบนี้เราไม่มั่นใจว่าเป็นโค้ด DTC ไหมเรา mark ตำแหน่งนะครับ W ย่อ M ขยายย่อให้เหลือ 4 นะครับ ย่อให้เหลือ 4 ปุ๊บเนี่ยครับ เราเจอ 7E00 เนี่ยครับ ที่เป็นเลข 7E00 6E อะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ 7E00 เนี่ยครับ เห็นไหม จะเป็นเลขเนี่ยครับ ถ้าเราเจอ 7E00 เนี่ยแสดงว่า นี่แหละครับ อยู่ตรงนี้นี่แหละ เป็นโค้ดนะครับ มาเรามาเริ่มปิดกันเลยนะครับ วิธีสังเกตหัวโค้ดนะครับ หัวโค้ดอยู่ตรงไหน เราดูเนี่ยครับ ดูขีดขีดเนี่ยครับ ขีดตรงๆเนี่ยครับ ขีดตรงๆเนี่ยครับ เราจะสังเกตดูว่าเนี่ยครับ มันจะเป็นขีดตรงๆ ขีดตรงๆ ขีดตรงๆนะครับ ขีด เนี่ยครับ มันจะเริ่ม เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ตรงละ เนี่ยครับนะ มันจะเริ่มไม่ตรงแล้วครับ มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาละ มันไม่ใช่ละ เราหาเลข 7E00 ตัวแรกนะครับ นี่ น่าจะเป็นตัว นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรก วิธีอ่านนะครับ วิธีอ่านโค้ดนะครับ โค้ดของ Toyota นะครับ จะไม่เหมือน Isuzu นะครับ เราจะต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวายังไง วิธีอ่านยังไงนะครับ 7E00 เราหา 7E00 นะครับ หรือว่าเอาขีดเนี่ย เราดูขีดเป็นหลักนะครับ ขีดเนี่ยไปไว้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขวาสุดนะครับ นี่นะครับ ตัวต้นโค้ดอันแรกนะครับ เรา 7E00 ไปไว้ข้างหลังสุด แล้วเราอ่านโค้ดด้านหน้าครับ 7E00 ไว้ข้างหลัง อ่านโค้ดด้านหน้า 0340 นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ นี่ 0340 เลื่อนลงมาเรื่อยๆ นี่นะครับ 6E00 ก็ใช่นะครับ ที่มันขึ้นต้นด้วย 6E00 7E00 6E00 อ่านโค้ดข้างหน้า 340 6E00 อ่านเลขข้างหน้า 0488 วิธีปิดนะครับ วิธีปิด นี่นะครับ ใส่0นี่นะครับ วิธีปิด EGR นะครับ 0405นี่ครับ เราดูข้างหลัง อ่านข้างหลังก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูข้างหลังว่าเป็น 7E00 ไหมนะครับ 7E00 ปุ๊บ เราอ่านโค้ดข้างหน้าได้เลยนะครับ โค้ดจะอยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ อยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยครับ 0405 04 05 04 06 นะครับ EGR ปิดได้เลย เนี่ยครับ พอเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ย นี่ ดูตามผมนะครับ 7E00 มันมาอยู่แถวที่2แล้ว เราต้องทำยังไง เราต้อง control ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ เราต้อง control ซ้ายขวา เลื่อน 7E00 ไปไว้ข้างหลังก่อนนะครับ ระวังตาลายนะครับ 7E00 ไปไว้ข้างหลังปุ๊บ เราถึงจะสามารถอ่านโค้ดข้างหน้าได้นะครับ 7E00 โค้ดข้างหน้าคือ 339 6E00 โค้ดข้างหน้าคือ 335 เนี่ยนะครับ นี่วิธีอ่านนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามดูตาม cursor ผมนะครับ นี่ 6E00 มันมาอยู่แถวที่2เนี้ย เราต้องเลื่อนไปด้านหลังนะครับ เลื่อนไปข้างหลัง 335 ปิดไหมไม่ปิดนะครับ เลื่อนลงมา 7E00 ไปอยู่แถวที่2นะครับ control ซ้ายขวานะครับ ปรับมันมาอยู่แถวด้านหลังสุดนะครับ อ่านไปทีละตัวนะครับ 0190 0190 0192 0193 0105 0107 0108 1229 นะครับ เลื่อนลงมา นี่ครับ พอถึงนี้แล้ว เห็นไหมครับ 7E00 มันไปอยู่แถวที่2นี้ละ เราก็ต้อง control ซ้ายขวานะครับ เอา 7E00 ไปไว้ด้านหลังนะครับ ถึงเราจะปิดโค้ดได้นะครับ นี่นะครับ ไล่ไปทีละตัวนะครับ พอผมเอา 7E00 ไปไว้ข้างหลังปุ๊บ P 0110 112 113 นะครับ นี่เราอ่านได้เลย 180 182 183 เลื่อนลงมา นี่ 7E00 มาอยู่ข้างหน้าอีกแล้วนะครับ เรา control ซ้ายขวาไปไว้ข้างหลังนะครับ แล้วเราถึงจะอ่านได้ 0095 0097 0098 นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆก่อน 115 117 118 นะครับ นี่นะครับ วิธีอ่านโค้ดนะครับ เราต้องเอา 7E00 ไปไว้ด้านหลัง และอ่านโค้ดข้างหน้านะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ 7E00 control ซ้ายขวานะครับ ไปเลื่อนไปไว้ข้างหลังนะครับ จากนั้นอ่านโค้ดข้างหน้า 2120 2122 นี่ครับ 2123 2125 นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ 3E00 7E00 นะครับ เวลาเราจะอ่านนะครับ เราอ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราอ่านเลื่อน เราอ่านเรียงลงมาเหมือน DMAX ไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถอ่านเรียงลงมาเหมือน DMAX ได้ เราต้องขยับ 7E00 ไปไว้ด้านหลังเสมอนะครับ อย่าลืมนะครับ การปิดโค้ด Toyota ที่ถูกต้องนะครับ ให้เอา 7E00 6E00 3E00 เนี่ยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยไปไว้ด้านหลังนะครับ เราถึงจะสามารถอ่านโค้ดข้างหน้าได้ 3E00 ข้างหน้าคือ 0627 ถ้าเราจะปิดนะครับ เราอ่านโค้ดอย่างนี้นะครับ จะอ่านโค้ดได้ถูกต้องนะครับ 7E00 0168 0670 0607 ครับ ขออภัยครับ 1601 เนี่ยนะครับ อ่านไปได้เรื่อยๆเลยครับนี่ พอเลื่อนลงไปเรื่อยๆ นี่นะครับ 7E00 มันมาอยู่ด้านหน้าอีกแล้วนะครับ เราต้องจัดไปไว้ข้างหลังนะครับ เราถึงจะอ่านโค้ดได้นะครับ นี่นะครับ 7E00 ไปไว้ข้างหลัง นี่ 0500 นะครับ Speed Sensor Air 4 10100 Air 4 นะครับนี่ เห็นไหมครับ 100 102 103 นะครับ นี่จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ นี่ สิ้นสุดแค่ตรงนี้ของ Vigo นี่นะครับ ข้างล่างมันก็จะไม่มีขีดละ 7E00 ก็จะหมดแล้วนะครับ อันแรกผ่านไป ขอยกตัวอย่างอันที่สอง ขอเป็นรางไฟฟ้าบ้างครับ VN 30 KZ 6000 นะครับ ขอยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง เป็นตัว Vigo Vigo VN Turbo 16 255 Low High นะครับ วิธีดูเหมือนเดิมครับ เราต้องจำรูปภาพโค้ด DDC ให้ได้นะครับ ถ้าเราจำได้เราจะปิดถูกนะครับนี่ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ครับ ใกล้ถึงละ ผมจำได้นะครับ นี่ใกล้ถึงละ นี่นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ หน้าตามันจะเหมือนกันนะครับ นี่ หน้าตาโค้ดนะครับ ก้อนโค้ด วิธีเช็คนะครับ ว่าเราจับก้อนโค้ดถูกหรือเปล่า รูดปุ๊บ ไปที่เทคนะครับ ย่อให้เหลือ 4 แถว 16 บิต FF low high นะครับ ถ้าเราเจอนี่ครับ คราวนี้จะเป็น 7A มี 7A ปนมาด้วยนะครับ นี่ ถ้า 7E 7A ใช่หมดนะครับ นี่แสดงว่าเป็นโค้ดนะครับ แสดงว่าเรามาถูกทางละ เราอยู่ถูกที่ละ 7A00 นะครับ แสดงว่าเราไล่มาเลย มันเริ่มโค้ดจากตรงไหนนี่ครับ เริ่มตรงนี้เห็นไหมครับ มันเริ่ม 7A00 ตรงนี้นะครับ วิธีอ่านนะครับ เหมือนเดิม เราย้ายนะครับ control ซ้ายขวาย้าย 7A00 นะครับ เนี่ยมันจะเป็นทรงเนี่ย 7A00 7E00 6E00 3E00 อะไรประมาณนี้ครับ ย้ายไปไว้ด้านหลัง ย้ายมาไว้ด้านหลังปุ๊บ นี่นะครับ อ่านโค้ดด้านหน้าได้แล้ว 0100 Air 4 0102 Air 4 0103 Air 4 นะครับ นี่ 7800 ก็ใช่นะครับ 7800 ก็ใช่ 0101 เนี่ยครับ Air 4 เนี่ยครับ โอเค เลื่อนไป นี่ 7A00 มันมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะครับ เราไม่สามารถอ่านด้านหน้าได้นะครับ เราต้องย้าย 7A00 ไปไว้ด้านหลังก่อน 7A00 มาไว้ด้านหลัง จากนั้นอ่านโค้ดด้านหน้าครับ 0560 0607 340 340 6800 นี่ก็ใช่นะครับ มันคือตัวด้านหลังนะครับ เนี่ยทรงมันจะเป็น 7800 6800 7A00 7E00 เนี่ยครับ เอามาไว้ด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นอ่านโค้ดด้านหน้าได้ 0488 นะครับ นี่ ปิดได้นะครับ ปิดโค้ดได้ ปิดโค้ด เราจะปิดโค้ดอะไรบ้างนะครับ หลักๆ เราก็จะปิดพวก EGR นะครับ 0400 นะครับ นี่ เห็นไหมผมเจออีกแล้ว 0400 วิธีปิดนะครับ นี่ ปิดตามนี้เลยครับ นี่ 7800 นะครับ EGR ดูด้านหลัง 7A00 ด้านหน้าคือเลขโค้ด 0400 EGR นะครับ 504 0088 พวกระบบน้ำมันนะครับ ไม่ต้องไปปิด นี่พอนี่ครับ 7200 เนี่ย ก็ใช่นะครับเนี่ย 7200 น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ขออภัยครับ เลื่อนลงมา นี่ครับ 7A00 นี่ครับ จะเริ่ม 1611 นี่ครับ เราต้องเอาไอ้พวกเนี่ยไปไว้ด้านหลังสุดนะครับ ถึงจะอ่านโค้ดด้านหน้าได้ 7A00 เนี่ยครับ EGR อีกแล้ว 405 406 โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อ เดี๋ยวจะไปดูตัว Vios นะครับ ว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ นี่ 0355 เนี่ยครับ เหมือนกันหมด โอเคครับ